ไปดูเหตุการณ์ครับคุณผู้ชมครับเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ครับเกิดเหตุที่ โรงพยาบาลไม้แก่นที่อำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีนะครับเกิดเหตุระเบิดนี้ทำให้มีตำรวจได้รับบาดเจ็บสี่นายเสียชีวิตหนึ่งนายนะครับนี่น่าจะเป็นการสร้างสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่อีกครั้งหนึ่งครับ นี่เป็นคลิปขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปเคลียร์พื้นที่บริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลไม้แก่นนะครับที่จังหวัดปัตตานี ซึ่งยังคงเห็นไฟที่กำลังลุกไหม้อยู่เลยนะครับแล้วก็เศษชิ้นส่วนเนี่ยกระจัดกระจายเกลื่อนถนนได้หมด เหตุการณ์มีคนร้ายครับไม่ทราบจำนวนมาลอบวางระเบิดที่ตำรวจสภ.ไม้แก่นเนี่ยในช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ครับ ยี่สิบ กันยายนแรงระเบิดส่งผลให้เจ้าหน้าที่ชุดดังกล่าวนั้นได้รับบาดเจ็บไปสี่นาย แล้วก็เสียชีวิตไปหนึ่งนายนะครับ ส่วนประเด็นและสาเหตุเจ้าหน้าที่เชื่อว่าน่าจะเป็นการสร้างสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่แหละครับ ด้านพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้บอกว่าทางผบตรเนี่ยแสดงความเสียใจกับตำรวจที่เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีการสั่งให้ดูแลสิทธิประโยชน์ให้กับตำรวจและกำลังพลอย่างเต็มที่รวมถึงให้เร่งล่าตัวคนร้ายมาดำเนินคดีด้วยนะครับ